พระอัฐธรมารามาธิบดินและเพื่อให้ปวงชนชาวไทยได้สักการะและน้อมประเนืมหาการุณาที่คุณที่คต่องระเทพเจ้าและปวงชนชาวไทยวันนี้นับเป็นวันมหามงคลอีกวันหนึ่งของกรุงเทพมหานครที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระประเมเณรมหาอนันทมหิดลพระอัฐธรมารามาธิบดิน ซึ่งเป็นเครื่องเตือนให้หวระลึกถึงพระเมตตาและความห่วงใยขององค์พระมหากษัตริย์ที่มีต่อพระสงนิกรของพระองค์เช่นเดียวกับพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานสะพานพระรามแปดอนเนื่องมาจากพระราชลิริตเพื่อคลี่คลายความทุกข์ของพระสงนิกกรชาวกรุงเทพจากวิกฤตจราจร ช่วงข้าแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพระอาการประชวรของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณโรงพยาบาลสิริราชเมื่อพุทจศักราช2,538พระองค์ทอดพระเนตรเห็นวิกฤตจ,จราจรบริเวณเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรีช่วงข้าแม่น้ำเจ้าพระยาต่อเนื่องไปจนถึงถนนราชดำเนิน และบริเวณใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์ประกอบกับปริมาณการจราจรเกินกว่าความจุที่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าจะรองรับได้แล้วจะมีพระราชดำริให้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจพระยาแห่งใหม่ขึ้นทางด้านเหนือของสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าก่อนถึงสะพานกรุงทนบุรีพร้อมทั้งพระราชทานร,ร่างแนวแผนผังสะพานให้กรุงเทพมหานครรับไปดำเนินการ ซึ่งสะพานแห่งใหม่นี้ได้ช่วยคลี่คลายปัญหาการจราจรในบริเวณนั้นได้เป็นอย่างดีอีกทั้งยังเป็นจุดเชื่อมต่อส่วนสุดท้ายที่ทําให้โครงข่ายจตัตุรทิศตะวันตกตะวันออกอันเนื่องมาจากพระราชดำริสามารถเชื่อมต่อการสัญจรจ,รจากกรุงเทพฝั่งตะวันตกสู่ตะวันออกได้โดยสมบูรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามสะพานแห่งนี้ว่าสะพานพระรามแป เพื่อเป็นการนำลึกถึงสมเด็จพระบระมเชษฐา,าธิราชนอกจากการแก้กปัญหาจราจรสนองแนวพระราชดำริแล้วกรุงเทพมหานครยังตั้งใจอย่างที่สุดที่จะให้สะพานแห่งนี้มีความงามสง่าสมเป็นสะพานของพระราชาจึงได้ออกแบบก่อสร้างอย่างพิเศษให้เป็นสะพานขึงด้วยสายเคเบิลแบบอสมมาตรเสาเดียวสามระนาบ ซึ่งมีเส้นสายที่สวยงามโปร่งบางกลืนไปกับท้องฟ้าความยาวรวมของสะพาน475เมตรช่วงตัวสะพานยาว300เมตรซึ่งนับว่ายาวที่สุดแห่งหนึ่งในโลกในสะพานประเภทเดียวกันเป็นสะพานไม่มีต่อหม้อกลางน้ำจึงไม่ขีดขวางการไหลของกระแสน้ำและไม่บดบังความสาง่างามของโบราณสถานอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และเพื่อให้ทุกส่วนของสะพานแห่งนี้มีความหมายล้ำค่ากรุงเทพมหานครจิ่งได้นำคุณค่าของเมืองมาใช้ในการออกแบบโดยอัญเชิญพระราชลัญจกรของพระบาทสมเด็จพระประเมินม,มหาอานันทมหิดลพระอธรมรามาธิบดินมาเป็นต้นแบบโดยได้กลายเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามโดดเด่นเหนือลำน้ำเจ้าพระยาและเป็นอีกหนึ่งความงามสง่า ของกรุ่มรัตนโกศินลป์จากความมุ่งมั่นตั้งใจจึงได้สะพานที่มีความเป็นเลิศในการแก้ไขปัญหาจราจรผสมผสานด้วยความโดดเด่นทางด้านวิศวกรรมและการออกแบบที่ทรงคุณค่าจนทำให้สะพานแห่งนี้ได้รับรางวัลการออกแบบก่อสร้างและขนส่งจากหลายสถาบันในระดับสากลในทุกขั้นตอนของการออกแบบและก่อสร้างกรุงเทพมหานคร ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสมอมาจนกระทั่งในว,วันที่20กันยายนพุทธศักราช2545พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชด,ดำเนินมาทรงเป็นองค์ประธานในการเปิดสะพานอย่างเป็นทางการด้วยหลังจากนั้นกรุงเทพมหานครจะได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญ,ญาตจัดสร้างศูนย์หลวงพระราม8ขึ้นบนพื้นที่35ไร่บริเวณเชิงสะพานพระราม8ฝั่งทนบุรี เพื่อเปิดพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยายาวตลอด500เมตรให้ชาวกรุงเทพได้พักผ่อนรื่นรมและร่วมกิจกรรมหลากหลายทั้งการออกกำลังกายและนันทนาการของชุมชนไปจนถึงการร่วมชื่นชมกิจกรรมสำคัญระดับชาติเช่นพระราชพิธีเสด็จพระราชด,ดำเนินทางชลมากและการเฉลิมฉลองเทศกาลประเพณีและกีฬาถากน้ำ และณใจกลางสวนหลวงพระราม8ปกรุงเทพมหานครได้รับพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินเพื่อเป็นราชานุสร์และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทษฐาธิราชผู้ทรงผูกพันใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแต่ครั้งส่งพระเยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลพระอัธรรมรามาธิบดินเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นขวัญและกำลังใจของประชาชนในยามที่บ้านเมืองประสบภัยสงครามทรงสร้างเกียรติภูมิไทยในเวทีโลกนำความปิติยินดีมาสู่พระสพนีก่อนทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งของชนในชาติและทรงเป็นความยินดีของแผ่นดิน ให้ประสบนิกรที่ประสบความทุกข์ร้อนมืดมนได้กลับมาเป็นสุขและมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณยิ่งนี้กรุงเทพมหานครร่วมกับกรมศิลปากรจึงได้บรรจงจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ให้มีความสวยงามสมพระเกียรติโดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางศิลาฤกษ์อาคารประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ เมื่อวันที่22พฤศจิกายนพุทธศักราช2548องค์พระบรมรูปหล่อขึ้นจากโลหะผสมทองแดงสังกสีเตกัวและดีบุกมีความงามสงา่าประณีตและเป็นพระบรมรูปที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาในประเทศไทย ส่วนฐานพระบรมราชานุสาวรีเป็นฐานทรงแปดเหลี่ยมมีลวดลายตกแต่งตามพระราชลัญจกรของพระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลพระอธรรมรามาธิบดินและใต้ฐานเป็นอาคารทรงแปดเหลี่ยมภายในเป็นโถงจัดแสดงนิทรรศการเทิดอพระเกียรติการปั้นหล่อพระบรมราชานุสาวรีการก่อสร้างสะพานพระรามแปดรวมทั้งโครงการพระราชดิศ เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลพระอธรรมรามาธิบดิสะพานพระราม8และศูนย์หลวงพระราม8เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของกรุงเทพมหานครที่ได้รังสรรค์พระบรมราชานุสณ์ถวายแด่พระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสรศิฐแก่แผ่นดินไทยเสมอมา ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์และทรงบำเพญพระจชกุศลทักษิณานุปทานทรงอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาอนันทมหิดลพระอธมรามาธิบดินเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อกรุงเทพมหานครและจะเป็นความทรงจำล้ำค่าของปวงพศนิกรชาวไทยอย่างไม่มีวันลืมเลือน allah by